ซึ่งการจัดเนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะมีส่วนที่ช่วยพัฒนาสังคมไปด้วย เราก็เลยตั้งว่าในการจัดแต่ละครั้งเราก็จะช่วยเหลือ เกี่ยวกับโรงเรียนกับนักเรียนเกี่ยวกับการศึกษานะครับ ก็เลยเป็นที่มาของ พี เอ Charity Golf นะครับตั้งแต่ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ห้าแล้ว
ครั้งที่แล้วผลสำเร็จเป็นยังไงบ้างคะ
ครั้งที่แล้วมีเราจัดที่สนามกอล์ฟภูเก็ตคันทรีคลับนะครับ แล้วก็มีผู้เข้าร่วม ประมาณเกือบเกือบร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบท่านได้ใช่ไหมครับตอนนั้นค่อนข้างล้นสนามนะครับ ก็เป็นคือคือโปรแกรมของเราเนี่ยเป็นโปรแกรมที่สนามกอล์ฟหลาย ๆ ท่านรอคอย
ว่าจากที่ได้จาก charity เนี่ยไปสร้างประโยชน์ให้กับโรงเรียนบ้านเกตโพด้วย
ใช่ครับโรงเรียนบ้านเกตโพเนี่ยคือครั้งครั้งก่อนหน้านั้นเนี่ยเราไปที่บ้านเกาะมะพร้าวนะครับเพราะว่าบ้านเกาะมะพร้าวนี่เป็นโรงเรียนที่ไม่มีไฟฟ้า
ไม่ทราบเป็น ครับ
แล้วก็โรงเรียนนี่โทรมมากหลังคานี่สิบเกือบสิบปีไม่ได้ซ่อมเลย ครั้งนี้เนี่ยเราก็คิดว่าเราอยากไปอยู่ไป survey ไปเจอแถวๆใกล้ๆเรานี่แหละก็คือโรงเรียนบ้านเกตโพตรงนี้เอง ซึ่งไม่คิดว่าโรงเรียนเขาเนี่ยจะขาดแคลนขนาดนั้น คือโรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นโรงเรียนไม้ที่สร้างขึ้นมานี่แทบจะเป็น โบราณสถานได้แล้วนะครับเก่ามาก แล้วก็รอบๆโรงเรียนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็นที่ที่ได้รับการบริจาคจากทางวัดหรือจากทางอนุภาพด้วยตอนนั้นนะครับสมัยก่อนนานมาก คราวนี้โรงเรียนนี้เนี่ยตึกอาคารไม่มีกำแพง คือล้อมโรงเรียนไม่มีกำแพงเลย ก็ถูกลุกล้ำบ้างถูกอะไรบ้าง แล้วก็นักเรียนที่เวลาเรียนเสร็จ แล้วเวลาพักเนี่ย